หกร้อยห้าสิบสาม พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
รับหลักการครับ
สองร้อยแปด นางสาวธนพรโสมทองแดง
รับหลักการค่ะ
สองร้อยสามสิบสี่ นางสาวนภาพรเพชรจินดา
รับหลักการค่ะ
สองร้อยเก้าสิบ นายประสงค์บูรพงศ์
รับหลักการครับ
สามร้อยห้าสิบแปด นายเพชรเอกกำลังกุล
รับหลักการครับ
สามร้อย
สี่ร้อยยี่สิบห้า นายเรวัต วิสุทธิเวช
รับหลักการครับ
ร้อยสี่สิบเก้า นายวัชราณวังขนาย
รับหลักการครับ
เอ็ด นายวิรัต วรสศิริน
รับหลักการครับ
สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พลตำรวจโทวิษณุม่วงแพรศรี
รับหลักการครับ
เจ็ดร้อยแปด นายอำไพกองมณี
รับหลักการครับ